สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬารายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับเราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับที่ประเทศจีนนักกีฬาไทยของเราก็ส่งไปแข่งขันหลายชนิดกีฬาครับก็ได้เหรียญทองกันมาหลายเหรียญแล้วนะครับเหรียญเงินเหรียญทองแดงก็ได้กันมาหลายเหรียญนะครับ และในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้ประเทศไทยของเรานะครับยังได้รับเกียรตินะครับให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตซอลนะครับชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกนะครับที่วันนี้นะครับเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันแล้วนะครับกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยของเราก็จะลงฟาดแข้งกับทีมจีนครับวันนี้นะครับในเรื่องของกีฬาฟุตซอลเนี่ยผมก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาที่โรงเรียนเทศบาลสามนะครับ วัดสหมิตรมงคลอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักครับเป็นที่บ่มเพาะนะครับเป็นอะคาเดมี่ในการสร้างนักกีฬาฟุตซอลนะครับตัวเล็กๆในระดับมัธยมต้นป้อนขึ้นไปในระดับม.ปลายป้อนขึ้นไปในระดับอุดมศึกษาจน ก้าวไปติดทีมชาติไปอยู่ในระดับชาตินะครับเชื่อว่าชุดนี้ในปัจจุบันนี้อีกหลายๆคนนะครับในอนาคตต้องเป็นนักกีฬาในระดับสโมสรระดับทีมชาติแน่นอน และแน่นอนครับว่า กิตติศัพท์คำล่ำลือของเส้าหลินสระบุรีนั้นก็ได้ยินไปถึงผู้บริหารกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสต้อนรับคุณสุทินบัวตูมครับผู้จัดการฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะครับที่จะเดินทางมามอบของบริจาคมอบทุนการศึกษารวมไปถึงมาพบปะพูดคุยกับน้องๆนักกีฬาพูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียนผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตซอลโรงเรียนสามิตรมงคลแห่งนี้นะครับวันนี้บรรยากาศจะอบอุ่นน่ารักและก็สนุกสนานขนาดไหนติดตามชมได้ในเส้นทางกีฬาและในช่วงที่สองนะครับก็ยังเป็นในเรื่องของกีฬาฟุตซอลเช่นเดิมครับ ทีมกีฬาฟุตซอลนะครับของทีมอัยการก็จะมาเตะกระชับมิตรกับทางทีมผู้บริหารฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับรวมไปถึงมีอดีตนักกีฬาทีมชาติอย่างเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลางลงมาโชว์ฝีเท้าให้ได้ดูกันด้วยนอกจากนั้นก็จะมีการสัมภาษณ์นะครับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับกัปตันทีมผู้เล่นนะครับถึงความพร้อมในการลงแข่งขันฟุตซอล รอบคัดเลือกนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งขึ้นในเย็นวันนี้ทั้งหมดติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ
เรียนท่านท่านรองนายก เทศบาลนะฮะแล้วก็น้องดิ่งช่องสิบเอ็ดแล้วก็คณะผู้บริหาร นะครับรู้สึกดีใจและยินดีอย่างยิ่งที่ <coughs> ได้ทราบข่าวว่าโรงเรียนเทศบาลสามหรือสหมิตรเนี่ย เป็นโรงเรียนที่กินนอนและก็ฝึกซ้อมกีฬาฟุตซอลเป็นต้นแบบหรือเขาเรียกอย่างเขาเรียกเส้าหลิน
เส้าหลินสระบุรี
เส้าหลินสระบุรีนะก็ดีใจ นะขับรถมาตั้งใจและเป็นแห่งแรกที่มานะฮะในฐานะที่เป็นผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับได้ เลยเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยเราก็ล่าสุดที่ก็ได้เหรียญทองซีเกมแชมป์ เอ็น เอฟ ดี เอฟ นะครับแล้วก็อินเตอร์คอนติเนนตัลเป็นรองแชมป์ปีล่าสุดนี่นะฮะแล้วก็เป็นเข้าชิงแชมป์โลกมาถึงหกครั้งนะครับแล้วก็ฟุตซอลชิงแชมป์โลกแล้วก็ได้ เป็นชิงแชมป์เอเชียทุกสมัยนะครับและแชมป์ซีเกมเกือบทุกสมัยนะในเอเชียเราเนี่ยไทยเราเป็นอันดับหนึ่ง ในในอาในอาเซียนนะฮะอันดับหนึ่งในเอเชียตอนนี้เราอยู่ในอันดับสี่ ญี่ปุ่นอิหร่าน อุซเบย์และก็ไทยนะครับ แล้วก็เราจะมีรายการใหญ่ที่สำคัญอีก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 รายการอีกสองรายการก็คือรายการ ที่จะถึงนี้คือวันที่สิบวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดตุลาอาตุลาเนี่ยนะครับอ่าเขาเรียก qualify ในการไปชิงแชมป์ เอเชียแต่ว่าเราได้สิทธิพิเศษสิบไปแล้วเพราะเราเป็นเจ้าภาพในปลาย ในต้น ต้นปีหน้าคือเดือนเมษายนนะครับชิงแชมป์เอเชียที่หกชาติตอนนี้แต่ว่าที่เราจะแข่งเนี่ยเป็นมีผลจากเรื่องแรงกิ้งเรื่องอันดับโลกของเราของฟุตซอลทีมชาติไทยเราคือวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ที่อินดอร์
บางกอกอารีนา
ที่ที่บางกอกอารีนาหนองจอกนะก็เปิดชมฟรีนะ
หนองจอก ครับท่านผู้ชมครับและการมาของเราในวันนี้นะครับก็ต้องสัมภาษณ์พิเศษครับนั่นก็คือพี่สุทินบัวตูมนะครับผู้จัดการฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะครับที่วันเสาร์นี้นะครับวันที่ออกอากาศเนี่ยเดี๋ยว ประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็จะลงสนามเจอกับจีนแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งนักปั้นนะครับที่ถือว่าในอนาคตเนี่ยลูกศิษย์ที่มานั่งรับมอบขนมในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมีอย่างน้อยๆคนสองคนสามคนสี่คนเนี่ยได้ก้าวขึ้นไประดับสโมสรแล้วก็ระดับติดทีมชาติแน่นอนคือครูคำนนขอจรกลางครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ ถามไปที่ครูคำนนก่อนวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเป็นไงครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับเป็นเกียรติของผมแล้วก็ทางโรงเรียนด้วยขอบคุณพี่ดิ่งขอบคุณพี่สุทินมากๆครับก็ ที่ เข้ามาให้ความสำคัญกับทางโรงเรียนซึ่งผมมา ทำงานที่นี่เป็นปีที่แปดแล้วก็ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมครับที่ มีผู้บริหารระดับสูงระดับชาติมามาเยี่ยมชมโรงเรียนแล้วก็มาให้ความสำคัญกับทางเด็กๆต่างจังหวัด เด็กๆโรงเรียนเล็กๆจากเทศบาลตำบลหนองแคแห่งนี้เป็นเกียรติประวัติของผมมากๆครับผมขอบคุณคุณสุทินขอบคุณพี่ดิ่งมากๆครับ
แน่นอนว่า นักกีฬาทีมชาติเนี่ยก็ต้องเติบโตจากเยาวชนนะครับถ้าเราสร้างเยาวชนให้เข้มแข็งมันก็จะสามารถต่อยอดไปที่ระดับสโมสรระดับชาติได้รวมไปถึงปลุกกระแสของกีฬาฟุตซอลเนี่ยให้คึกคักและก็เป็นที่รับรู้เป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งชาติเพราะว่ากีฬาฟุตซอลของทีมชาติไทยของเราเนี่ยจัดว่าอยู่ในแนวหน้าของเอเชียนะครับในโลกนี้เราก็สามารถที่จะสู้ได้กับเกือบทุกทีมว่างั้นเถอะถึงแม้ว่าจะยังมีทีมไหนที่เขายังอยู่ห่างแต่เราอยู่ในเส้นทางที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปพี่ดิ่งครับทีมชาติของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนฟุตซอลในระดับนักเรียนยังไงบ้าง
มากเลยครับเพราะว่าต้องขอบคุณโรงเรียนเทศบาลสามอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะผอ.โรงเรียนรองนายกก็ท่าน โค้ชกอล์ฟก็ดีที่มีความทุ่มเทตั้งใจมุ่งมั่นนำนักเรียนจากหลายจังหวัดนะฮะมารวมกันมากินนอนมาฝึกซ้อมฟุตซอลอย่างเข้มข้นได้มีมาตรฐานแล้วก็มี มีความเมตตาต่อเด็กๆซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทุ่มเทเสียสละใช้เวลาในการ ปลุกจิตสำนึกเขา ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นในด้านฟุตซอลแล้วก็ไปกลายไปเป็นเยาวชนของชาติทีมชาติในการที่เป็น พลเมืองดีต่างๆนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณในความเสียสละและต้องเสียสละและต้องใจรักจริงๆแล้วก็ถามว่าเขาได้อะไรได้ความสุขไม่ได้เงินได้ทองแต่ได้ความสุขอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเป็นผู้ให้แล้วก็เด็กๆที่มาเนี่ยผมมาวันนี้ผมถือว่าโรงเรียนเทศบาลสามอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเป็นไอดอลต้นแบบในการที่จะขยายในการในโครงการเรื่องฟุตซอลในโรงเรียนต่อไปทั่วประเทศเพราะเป็นสิ่งที่ดีงดงามที่จะสร้างเยาวชนให้มีอนาคตในการติด ทีมสโมสรและก็ติดทีมชาติกลายเป็นเป็นที่เป็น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 ทีมที่แข็งแกร่งในอนาคตและสำคัญที่สุดเขา ผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลสามแห่งนี้ตั้งแต่ผอ.ครูต่างๆทุ่มเทแล้วก็นักเรียนกินนอนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ต้องแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ใจรักเนี่ยลำบากยังไงเขาทนแล้วก็ผมในฐานะผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทยต้องขอบคุณ นะครับทุกท่าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือเด็กแล้วก็ผมรับปากว่าจะจะมาช่วยและสนับสนุนต่อเนื่องนะครับ
ถือว่าเป็น ความรู้สึกนะครับของทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับแน่นอนว่าทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยโดยเฉพาะทางบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลแล้วก็พี่สุทินบัวตูมเนี่ยผู้บริหารฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้อง ตระหนักถึงความสำคัญนะครับของการพัฒนารากฐานของนักกีฬาเยาวชนด้วยเพราะว่าถ้าเยาวชนไม่ขึ้นไปเติมเต็มรุ่นพี่ทีมชาติเนี่ยทีมชาติก็จะขาดหายไปขาดช่วงไปไม่มีคนมาเติมเต็มนะครับแล้วก็ทาง โรงเรียนก็ดีทางครูป๊อปหรือว่าครูโรงเรียนมัธยมหลายๆท่านโรงเรียนประถมหลายๆท่านเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักทุ่มเทอย่างหนักนะครับในการที่จะสร้างคนอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ออกมาเล่นกีฬาได้ออกกำลังกายเนี่ยพ่อแม่ก็สบายใจแล้วสังคมก็สบายใจประเทศชาติก็สบายใจเพื่อที่เราจะได้มีเยาวชนมีประชากรที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตเพราะว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับทั้งที่สุทินนะครับที่วันนี้นำน้ำใจมามอบให้มีขนมนมเนยมีปัจจัยมีทุนการศึกษามามอบให้เด็กๆนะครับแล้วก็รับปากกันด้วยว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมีโอกาสจะแวะเวียนมาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับวันนี้น้องๆทีมชาติเนี่ยก็ตั้งใจจะมาแต่ว่าเนื่องจากในอีกไม่กี่วันเนี่ย
เรื่อย
จะมีการแข่งขันในระดับชาติแล้วนะครับคัดเลือกเอเชีย
อาจจะอาจจะคือเดี๋ยวคิดขอนิดหนึ่งว่าวันที่ขอเชิญชวนแฟนฟุตซอลคนไทยทั้งประเทศไปให้กำลังใจและไปเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยในการแข่งขัน
อ่า
qualifier ในการเพื่อจะแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแต่เราได้สิทธิ์อยู่แล้วแต่แต่เราแข่งเพื่อขยับอันดับโลกของเราวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดตุลาหกหกเนี่ยนะครับเวลาหกโมงเย็นเราพบกับจีน ทีมชาติไทยฟุตซอลทีมชาติไทยพบกับประเทศจีนนะครับวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมไทยพบกับฮ่องกง นะครับซึ่งมีการถ่ายทอดสดทีสปอร์ตนะที่บางกอกอารีนา เปิดให้ชมฟรีนะครับต้องไปเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยให้ได้นะครับและก็ต้องขอบคุณทุกอย่างต้องขอบคุณบิ๊กป๋อมพี่ป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนำความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
เดี๋ยวในโอกาสเดี๋ยวในโอกาสที่ทีมชาตินะครับจะลงมาทำการแข่งขันนะครับเดี๋ยวให้คุณก๊อฟเนี่ยฝากกำลังใจไปถึงน้องๆนักกีฬาทีมชาติหน่อยให้สู้เต็มที่เพื่อ ชื่อเสียงของประเทศไทยของเรา
ครับก็ฝากถึงน้องๆทีมชาติไทยทุกคนยุคปัจจุบันนะครับก็ขอให้สู้อย่างเต็มที่ครับเพื่อประเทศชาติของเราแล้วก็เพื่อความสุขของแฟนฟุตซอลชาวไทยทุกคนนะครับก็ทางโรงเรียนเทศบาลสามวัดสมิทมงคลตั้งตรงจิตหกก็น้องๆนักกีฬาฟุตซอลทุกคนรวมถึงผู้บริหารทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกแมตช์แล้วก็ถ้ามีโอกาสมียานพาหนะก็จะ เดินทางไปชมที่บางกอกอารีนาครับ
ก็อย่าลืมนะครับ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับที่ บางกอกอารีนานะครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับใครมีเวลามีโอกาสก็ไปเชียร์กันให้ติดขอบสนามครับส่งเสียงเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับและช่วงต่อไปของรายการนะครับผมจะมีภาพบรรยากาศการเตะฟุตซอลกระชับมิตรระหว่างทีมอัยการกับทีมผู้บริหารฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยพี่ทินคนนี้แหละครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวแกจะเปลี่ยนรองเท้าผ้าใบใส่ชุดกีฬาเนี่ยลงไปเตะฟุตซอลกระชับมิตรแล้วก็ในทีมนั้นยังมีเจ้าอาร์มสุรุตเถื่อนกลางด้วยนะครับที่ลงมาเตะฟุตซอลเพื่อเป็นการปลุกกระแสสร้างความคึกคักกันหน่อยสร้างความรับรู้ถึงกระแสกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยเดี๋ยวเราไปชมกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุทินและก็คุณต๊อบเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
และฟุตซอลมันเป็นอาชีพหนึ่งตอนนี้นะครับมันมีลีก ไทย ฟุตซอลลีกอยู่ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเยาวชนอย่างมากที่หันมาโดยเฉพาะโรงเรียนเทศบาลสามเนี่ยฝึกซ้อมกินนอน เทคนิค basic ต่างๆสอนก็ต้องขอบคุณโค้ชจากใจที่ทุ่มเทเสียสละเพราะว่าการที่ยัง ผมเนี่ยมาเป็นวิทยาการฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ย ไม่ได้อะไรนะครับแต่ได้ความสุขและได้ความสุขที่สร้างความสุขให้คนไทยทั้งชาติ ฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นของคนไทยทั้งชาตินะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งหรือไม่ใช่เป็นของคนนู้นคนนี้ไม่ใช่ ในเมื่อฟุตถ้าฟุตซอลแพ้คนไทยแพ้ ฟุตซอลชนะนั่นหมายว่าคนไทยชนะทั้งชาติ
ในนาม เทศบาลตำบลหนองแคนนะครับโดยท่านนายกสุนทรเข็มนาคนะครับได้มอบหมายให้กับผมนายองอาจ พัฒนทองครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแคนนะครับได้มากล่าวขอบคุณนะครับท่านสุทินบัวตูมนะครับที่ได้มอบ ปัจจัยนะครับที่จะสนับสนุนพร้อมทั้งขนมนมเนยที่จะสนับสนุนทีม ฟุตซอลของโรงเรียนเทศบาลสามหรือเส้าหลินของสระบุรีนะครับก็ ขอบคุณมากครับที่เราเห็นเทศบาลสามที่ได้มีการสนับสนุน เด็กที่จะไปเล่นฟุตซอลนะครับโดยโดยมากทางท่านนายกเองก็มีนโยบายอยู่แล้วครับว่าจะสนับสนุนให้มีการแข่งขัน กีฬาฟุตซอลอยู่ในเขตเทศบาลนะครับโรงเรียนเรามีอยู่ห้าโรงนะครับแต่โรงเรียนเทศบาลสามนะครับได้ เด่นดีเด่นทางด้านกีฬาฟุตซอลเป็นอย่างมากนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเด็กที่มา อยู่ในที่นี่ครับอยู่ในโรงเรียนเทศบาลสามเนี่ยโดยมามาหลากหลายครับมาจากหลายที่มากนะครับซึ่งสังเกตได้ว่ามันไม่ได้เด็กที่อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับเป็นเด็กจากที่อื่นมาอยู่ที่นี่ โดยโดยการชักจูงจากเด็กกันเองนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเห็นว่ากีฬาฟุตซอลของโรงเรียนเราเนี่ยมีความสามารถและสามารถจะพัฒนาต่อให้เด็กเขาไปเจริญก้าวหน้าอาจจะเป็นสู่ทีมชาติได้ในอนาคต
รู้สึกวันนี้เป็นวันที่ภูมิใจที่สุด ในการทำงานเพื่อการศึกษา ก็ขอขอบคุณพี่สุทินบัวตูมนะครับผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทย ที่มาเติม พลังในการทำงานของคณะทำงานเล็กๆในประเทศไทย นะครับแล้วก็ สร้างกำลังใจให้ ทีมงานในการพัฒนา เด็กและเยาวชน ในต่อๆไปจนกว่าพวกเราจะทำไม่กันไม่ไหว นะครับก็คงจะรับปากพี่สุทินว่า ไอ้พื้นที่เล็กๆอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็สนามฟุตซอลเล็กๆแค่นี้แหละเราจะทำจนกว่าเราจะทำไม่ไหว นะครับมีเด็กสักกี่คนเราก็จะพัฒนาเท่านั้นแหละ จนกว่า แล้วก็อย่างน้อยก็ที่พี่สุทินมาเนี่ยอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง ส่งต่อไปอีกนะครับให้ทั้งภายในจังหวัดสระบุรีที่เป้าหมายแรกที่ผมและทีมงานอยากจะทำจนกระจรกระจายไปทั้งประเทศเนี่ยผมพร้อมที่จะรับ ในการพัฒนาแต่ที่นี่ เน้นวินัย เน้นหัวใจ ฝีเท้าเราฝึกกันได้ สองอย่างนะครับก็ฝากถึงผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่มีความเชื่อมั่นลองดูโปรไฟล์ในเว็บเอานะครับในเพจดูนะครับเราเน้น เรื่องของวินัยและ หัวใจนักสู้ของเด็กนะครับนอกนั้นเรายินดีหมดเล็กใหญ่สูงต่ำ ฐานะอะไรเราไม่สนนะครับก็ฝากแล้วก็ ภูมิใจครับแต่ขอกล่าวซ้ำอีกทีภูมิใจที่วันนี้นะครับได้ได้ได้พบ ได้พบพี่นะครับพี่สุทินบัวตูม แล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้อีกเยอะเลยครับขอบคุณมากครับ